ประโยคอมตะในหนัง The Godfather
แต่ว่า ถ้าผมได้ไปเล่นหนังเรื่องนี้
จะยื่นข้อเสนอที่ไม่อาจปฏิเสธ หรือ
ผมจะกลับไป สามภาคเหมือนเดิม
I'm gonna make him an offer he can't refuse
แต่
ฉันจะยื่นข้อเสนอที่มันไม่อาจปฏิเสธ
I'm gonna make him an offer he can't refuse.
ซึ่งประโยคนี้เนี่ยก็โผล่ในหนังทั้ง สาม ภาคนะครับ
พ่อผม
โดยจริงตัวละครที่พูดถึงเนี่ยคือตัวไมเคิลเว้ยแต่ไมเคิลพูดแบบคนที่สามไงเขายื่นข้อเสนอที่ไม่อาจปฏิเสธ
เรื่องราว สำหรับพอด้วยนะครับ เชิญ ส่วนตัว พ่อผมยื่นข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ได้
My father made him an offer he couldn't refuse.
แล้วอีกเดือน
แต่ถ้าเกิดพูดแบบ I am อ่ะ
บิ๊กฮอลลีวูดก็จะให้อย่างที่แกอยาก
ฉันจะยื่นข้อเสนอเนี่ย คนแรกที่พูดคือดอนวิโต้ตอนที่เขาเนี่ยพูดกับจอห์นนี่นะครับ
การ เข้าอาทิตย์หน้า
ซึ่งต่อมาไมเคิลพอกลายเป็น Godfather เนี่ยเขาก็พูดประโยคเดียวกันในตอนท้ายๆเรื่องนะครับ
กัสขอโทษ
ตอนที่เขาเนี่ยจะซื้อคลับในเวกัส
นี่พี่แกต่างหาก ฉันจะยื่นข้อเสนอที่เขาไม่อาจปฏิเสธ
I'll make him an offer he can't refuse.
ประโยคนี้กลายเป็นหนึ่งในบทพูดที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์
ลาเป็นพี่
เพราะมันฟังดูสุภาพและมีไมตรีจิต
จะได้เกิดข้างใครก็ตามเป็นฝ่ายตรงข้าม
แต่ก็แฝงด้วยการข่มขู่ที่โหดร้ายประมาณว่าเออฉันยื่นข้อเสนอที่นายปฏิเสธไม่ได้เลยนะ มันดูเหมือนเป็นข้อเสนอที่เป็นมิตรเนาะ แต่สำหรับมาเฟียยิ่งดอนคอร์เลโอเน่เนี่ยมันต้องมีนัยยะบางอย่างแฝงด้วยนะครับ
ไม่รู้